The goal is always to win. ถ้าเราไปเพื่อที่จะจบที่ 3 ไม่ไปดีกว่าครับ เสียเวลาเปล่าๆ เราไปเพื่อที่จะชนะ เราไปเพื่อที่จะจบที่ 1 You go to win the championship. เป้าก็คือที่ 1 ถ้าที่ 1 ได้ทุก race ก็สุดยอดแต่ว่ามันจะ not very realistic. สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็นโซ่ ธารวณิชกุลนะครับ แล้ววันนี้มาสัมภาษณ์พิเศษกับ The Standard Sports คุณพ่อเขาชอบแข่งรถมาตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนะครับ แล้วก็ตอนผมอายุ 3 ขวบ เขาให้ลองขับโกคาร์ทครับ เพราะว่าได้รับโกคาร์ทมาเป็นของขวัญวันเกิดครับ เลยก็ลองตอนนั้นไปแล้วก็ชอบที่ต้องขับเร็ว ต้องผลักตัวเองให้ทำแต่ละอย่างให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้เร็วอะครับ เลยก็ชอบ challenge แบบนั้นสำหรับตัวเอง เริ่มชอบแข่งรถ เพราะว่ามันทำให้ผมผลักดันตัวเองมากๆครับ ชอบความเร็ว แล้วก็ มีแผลจาก <laughs> ครั้งแรกที่ขับชนครับ <coughs> ทุกวันครับ ไม่คือเจ็บทุกวันเลยครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเจ็บสาหัสหรือเจ็บแบบปวดช้ำเลือดออกอะไรแบบนี้ครับ เจ็บที่สุดขับ F4 ครั้งแรกครับ สนามนั้นนะครับมันเป็นสนามเก่า old school track แล้วมัน bumpy มากๆครับ แล้วก็มี section หนึ่งมันเป็น downhill นะครับ แล้วเหมือนแบบ รถมัน compress แล้วก็ bottom นิดนึง แล้วก็มันมี stab รถขยับนิดนึงอะครับ แล้วก็เข้ากำแพงครับ แล้วก็เป็น เหมือนรูในมืออะครับ โชคดีไม่แตกไม่หักอะไรครับ แต่ว่าเป็นแผลเป็นครับ ตอนนั้นมันไม่เจ็บอะครับ แต่ว่าประมาณ 4 ชั่วโมงหลังจากชนก็คือแบบอะดรีนาลีนทุกอย่างลดลงแล้ว พออยู่กับหมอแล้วหมอเริ่มกดก็คือเจ็บครับเจ็บ อย่างแรกคือชอบรถนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับแข่งแต่ว่าคือชอบสิ่งที่เกี่ยวกับรถในการ the physics behind it แล้วทุกอย่างแบบนี้ ผมว่าใช่ the engineering and everything like this ผมว่ามันน่าสนใจมากๆครับ แล้วก็ชอบจากตรงนั้นแล้วก็มีจากการแข่งด้วยครับ เพราะว่าผมชอบชนะครับ well จริงๆแล้วเริ่มแข่งที่เมืองไทยนะครับ แข่งไปแข่งมาก็เริ่มไปแข่งนอกประเทศอะครับ สิงคโปร์อะไรแบบนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นพอดีเจ้าของของทีมที่ไปแข่งที่สิงคโปร์นะครับเขาบอกว่าควรจะไปลองแข่งในยุโรปครั้งหนึ่งพอไปแข่งนะครับ ก็ชอบว่า มันยากมัน challenge กับตัวเองอะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่าย เลยก็อยาก prove ตัวเองว่าทำได้อะไรแบบนี้ครับ เลยก็ประมาณตอนอายุ 7 ขวบบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า อยากแข่งที่ยุโรปแล้วอยากมาบ่อยๆ แล้วเขาบอกว่าถ้าจะไปบ่อยๆเนี่ยก็ไปซื้อบ้านอยู่ที่อิตาลีเลยครับ เพราะว่าตอนแรกผมเกิดแล้วก็โตที่สเปนนะครับ แต่ว่าพ่อแม่ไทยทั้งสองคน ผม ไปอยู่อิตาลีแล้วมันเป็นเหมือน challenge ใหญ่ ๆ ให้ตัวผมเองครับ เพื่อที่จะชนะแล้วก็โชว์ตัวเองได้ว่าทำได้ใน level ที่สูงที่สุดนะครับ จากนั้นก็ได้ World Championship มาหนึ่งถ้วย <laughs> ก็ ค่อนข้างดีใจเรื่องนั้นครับ มันยากอะครับตอนเริ่มแรก ๆ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันคือ challenge ที่ผมตั้งให้ตัวเองอะครับ โอเค ต้องทำให้ได้บอกกับตัวเองว่าจะทำได้ at the end ถ้าทำงานเยอะๆ ฝึกเยอะๆ มันก็ควรจะไปถึงจุดได้ครับ ก็เยอะครับโกคาร์ทนะครับ มัน preparation เพื่อที่จะแข่งนะครับ มันจะเป็นขับเยอะๆ test เยอะๆ ในสนามครับ แต่ว่า F4 มันเป็น limited running เลยก็หลายอย่างมันเกี่ยวกับการ prepare ในบ้านครับ simulator gym mental preparation ก็ต้อง prepare มาตั้งแต่ตอนอยู่บ้านครับ แต่ว่ามันเริ่มในการสิ่งเล็กๆครับ ใน habits ดีๆ มันมีคอนเซปต์อันนึงที่ Red Bull แล้วก็ทาง physical and mental preparation team ที่ผมทำงานด้วยครับเขาสอนคือ marginal victories or marginal gains ซึ่งคือถ้าเรา 1%ดีขึ้นทุกวัน มันก็ยังดีกว่าไม่ดีขึ้นเลย คือเหมือนแบบ accumulation ถ้าดี 5%ทุกวันของปี แทนที่จะ 0 บ้าง 30 บ้างอะไรแบบนี้ครับ at the end of the year มันก็จะ add กันแล้ว แล้วมันก็เยอะกว่าเยอะใช่ไหมครับ คือ small victories นิดนึงครับ คือในโกคาร์ทนะครับ ผมเป็นคนช่วยช่างเยอะ อยู่กับช่างแต่เช้าจนถึงค่ำอะครับ แล้วก็ใน F4 มันช่วยช่างอะไรไม่ได้เลย นั่นคือสิ่งหนึ่งที่แตกต่างมากครับ แต่ว่าอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคิดดูก็นักแข่งที่แข่งกับผมอะครับ ก็คือผู้ที่ผมแข่งกับ เขาระหว่างเขาขับโกคาร์ทใช่ครับ เลยก็มันไม่ได้แตกต่างอะไรมากครับ ผมว่า step ใหญ่ ๆ ก็คืออาจจะ F3 หรือ F2 อะครับ บางทีสมมติ Bortoleto ตอน Hamilton ชนะอะไรแบบนี้ครับ Bortoleto was still in karting, we were in the same paddock. ผมเจอเขาทุกเช้าสำหรับปีหนึ่งอะครับ แล้วคิดว่าปีหน้าเขาถึง F1 แล้วคือแบบมันเป็น step ที่ใหญ่อะครับ อยู่แล้วครับ อันนั้นคือทุกคนต้องปรับปรุงตลอดเวลา always room for improvement. Max ก็ต้องปรับปรุง ทุกคนต้องปรับปรุง ผมรู้สึกว่าการ preparation แล้วก็การขับผมเนี่ยครับกำลังถึงจุดหนึ่งว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ๆ แล้ว มันเป็นร้อยเรื่องเล็ก ๆ ซึ่งอาจจะซ่อมยากกว่า 3 เรื่องใหญ่
บางทีมันเป็นนิสัยที่มันติดตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
ๆใช่ครับบางทีคือสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ บางทีคือ driving style ที่ทำอะไรไม่ได้ The goal is always to win. ถ้าเราไปเพื่อที่จะจบที่ 3 ไม่ไปดีกว่าครับ เสียเวลาเปล่าๆ เราไปเพื่อที่จะชนะ เราไปเพื่อที่จะจบที่ 1 You go to win the championship. เป้าก็คือที่ 1 ถ้าที่ 1 ได้ทุก race ก็สุดยอด แต่ว่ามันจะ not very realistic.
2026 ครับ <laughs> เรา หวังว่าก็คือ Eurocup แล้วก็ F3 นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ครับ F3 มันคือ F3 กับ F2 นะครับกับ F1 มันคือบางอย่างที่แบบบางที เขาควรจะได้แล้วไม่ได้ หรืออะไรก็ตามอะไรแบบนี้ครับ คือถ้ามีโอกาสก็ควรจะขึ้น มันไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสตลอดใช่ไหมครับ เลยก็คาดยากครับ แต่ว่าหลังจากปีหน้าควรจะขึ้นครับ โอ้เปิดกว้างมากครับ ตอนนี้คนเพิ่งเซ็น contract เสร็จสำหรับปีหน้า เลยก็ 2026 ยังไม่มีใครรู้อะไรเลยครับ เพราะว่ามันมีหลาย factors ที่เปลี่ยน grid ได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือปีหน้าต้องทำ season ที่ดี แล้วก็ earn my spot in F3 ดูทุกสนามครับ
ดูสนามด้วย
ติดจอเลยครับ ก็ <laughs> Red Bull อยู่แล้วครับเชียร์ Red Bull นะครับ ใน grid นี้อะครับ คนที่ผมชอบที่สุดคือ Max เพราะว่าผมชอบ approach ที่เขามีกับการแข่งรถ แต่ว่า overall เนี่ยครับ คือชอบ Vettel and Senna ตั้งแต่เด็กก็คือชอบ Vettel ใช่ไหมครับ เลยก็จริงๆแล้วก็เชียร์ Red Bull มาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วครับ อันที่ใหญ่ที่สุดคือผมเห็นคนที่ชนะ แล้วผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตอนที่ชนะ นั่นก็คือ
เราเห็นภาพเรา
อยากได้อยากมีความรู้สึกนี้ครับ
อ่า
แต่ว่าอย่างที่บอกครับแรงผลักดันที่ใหญ่ที่สุดที่ผมมีก็คือตัวเองครับ ผม อยากชนะมากกว่าคนอื่น ผมอยาก result ดีกว่าเหมือนแบบ helmet อะไรแบบนี้ครับดรมาโกทุกคนบอกว่าเออเขา pressure เยอะ expect เยอะ แต่ว่าผมว่าเขา expect ถูกต้องครับ คือสิ่งที่สมควรที่จะ expect คือเขากำลังสปอนเซอร์นักแข่งเพื่อที่จะชนะ ไม่ใช่ให้จบที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 2 อะไรก็ตาม ชอบเบอร์ 8 กับ 5 ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าทั้งครอบครัวชอบเบอร์ 8 ครับ แต่ว่าผมชอบ 5 หรือ 105 เพราะว่าผมชนะ World Championship กับเบอร์ 105 ครับ ตีกอล์ฟครับ
จริงมั้ย
ตีกอล์ฟแล้วก็ จิม <laughs> แล้วก็ simulator แค่นั้น ส่วนใหญ่จะชอบใส่แบบนี้นะครับ แบบสบายๆ แต่ว่าไม่ชอบ streetwear ชอบคลาสสิกมากกว่า นี่ก็ ผมว่าดูดีนะครับ อาจจะสีแดงค่อนข้างแดงนะครับ ปกติจะใส่สไตล์แบบนี้ครับ อาจจะสีเข้มหรืออ่อนกว่าหน่อย
หรือไม่ได้ formal ขนาดนั้น
อ๋อค่อนข้าง formal ครับ
formal เลยเหรอ
ใช่ครับ ชอบใส่แบบสูทอะไรแบบนี้ครับ อย่างแรกอยากขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามปีนี้นะครับ ถึงแม้ที่ไม่ค่อยได้กลับมาเมืองไทยนะครับ and so appreciate ที่ทุกคนได้ติดตามดูนั่นคืออย่างแรก แล้วก็อย่างที่สองอยากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพราะว่าได้ทำ collaboration กับแบรนด์เสื้อผ้า Royal Ivy Regatta ซึ่งผมได้ทำงานกับดีไซเนอร์แล้วก็มันจะเป็น collab ที่จะเป็นเสื้อผ้าที่ผมชอบนะครับ อย่างเช่นสิ่งที่ผมใส่อยู่วันนี้ครับ คือจริงๆต้องติดตามดูไว้ครับ
หวังว่าเราจะได้เห็นเอ็นโซ่ใน F1 อีกไม่กี่ปีข้างหน้า
ผมก็หวังเหมือนกันครับ
โชคดีครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ